เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Ford Focus นะครับ Ford Focus ตัวท็อปเลยปี 2006 เครื่อง 1.8 ขายแค่ 67,890 บาทเท่านั้นครับ 67,000 นะครับ ก็ตีว่า 67,900 ครับ เรียกง่ายๆเรียกกลมๆครับ เครื่องเดิมๆบอดี้ดีครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างก็ยังดี เบาะไฟฟ้าคนขับเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับปรับไฟฟ้าครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ไม่เคยแก้ครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นมีแอร์ตอนหลังด้วยเพลงมีฟัง ไมล์เพียง 80,000 เท่านั้นเองครับไมล์น้อยเจ้าของใช้น้อยครับเอาไปใช้ต่ออีกยาวๆสภาพดีมากราคาถูก รถพร้อมใช้ครับเก็บสีเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับสวยเหมือนใหม่แน่นอนครับเจ้าของเก็บให้เรียบร้อยอันไหนไม่ดีก็เก็บให้เรียบร้อยครับเราก็ไปใช้ต่ออีกยาวๆครับคุ้มๆรถอายุเยอะแล้วนะครับก็ต้องมีซ่อมบำรุงกันเป็นเรื่องปกติครับแต่คันนี้เจ้าของเก็บให้เรียบร้อยเราไม่ต้องไปเก็บเองเล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่อ่อนนุชครับเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เนี่ย หน้าปัดเลนไมล์ใช้ได้ครบไมล์เพียง 80,000 เท่านั้นเอง สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ